แกรม AREA นะคะ เข้ากดที่ปุ่มเมนูค่ะ แล้วก็เปลี่ยนหน้าเพจนะคะที่ F4 ค่ะ แล้วก็กดที่ F1 นะคะ โปรแกรมค่ะ เปลี่ยนหน้าเพจ F4 ค่ะ แล้วก็ F1 นะคะ AREA ค่ะ สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะจะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม AREA นะคะ ซึ่งกล้องที่เอามาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้องยี่ห้อ TKS นะคะ 402R มือ2ค่ะ จะเป็นแบบไหนไปชมกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเซตค่าตัวเครื่องให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะสำหรับโปรแกรม AREA นะคะ เข้ากดที่ปุ่มเมนูค่ะ แล้วก็เปลี่ยนหน้าเพจนะคะที่ F4 ค่ะ แล้วก็กดที่ F1 นะคะ โปรแกรมค่ะ เปลี่ยนหน้าเพจ F4 ค่ะ แล้วก็ F1 นะคะ AREA ค่ะ F1 นะคะจะเป็นไฟล์งานจากตัวเครื่องนะคะ F2 นะคะจะเป็นหน้าจุดตั้งกล้องค่ะคราวนี้จะใช้ F2 นะคะ แล้วก็เล็งตัวกล้องยังจุดที่ 1 ที่เราต้องการตรวจวัดนะคะ แล้วก็กด F1 ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะ ตัวเครื่องก็จะกด0 1ให้เรานะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องยังจุดที่ 2 ค่ะ แล้วก็กด F1 นะคะ1เมตรค่ะ ค่ะแล้วตัวกล้องนะคะจะปรากฏจุดที่ 2 ให้เราแบบนี้นะคะ แล้วก็เล็งตัวกล้องยังจุดที่ 3 ค่ะ แล้วก็กด F1 นะคะที่มิชค่ะ ค่ะตัวกล้องก็จะปรากฏจุดที่ 3 ให้เราแบบนี้นะคะสำหรับโปรแกรม AREA นะคะ ต้องทำอย่างน้อย 3 จุดนะคะ ถ้าเราจะไปจุดที่ 4 ต่อนะคะ ก็เล็งตัวกล้องยังจุดที่ 4 ค่ะ แล้วก็กด F1 เหมือนเดิมค่ะ ค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับโปรแกรม AREA ค่ะ ค่ะก็จะลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำการใช้งานโปรแกรม AREA นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้า สามารถแวะชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะร้านอยู่ตั้งที่ประมาณคาเทครังสิตคลอง2จังหวัดปทุมธานีค่ะ หรือโชว์รูมพีนวลนะคะจังหวัดสมุทรปราการค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ